อาบน้ำแต่งตัวอะไรตาอะไรใหม่กลับมาก็ 100%เหมือนเดิม
ขัดสีใช่ไหม ขัดสีชีวิวันหน่อยใช่ไหม
เนี่ย ตั้งแต่56อ่ะ
ปี56
<laughs> อันนี้คิดดูเลยว่าอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้64สภาพข้างนอกมันก็อาจจะแบบนะตามสภาพเนาะ
ข้างในทิ้งนงแล้วนี่เดี๋ยวเข้าไปบริษัทป้าบอาบน้ำแต่งตัวกลับมาโอ้โห รอเลยอ่ะ
ถ้าเกิดคนที่แบบว่าใช้งานเป็นใช้งาน
เขาจะรู้ฮะ
ครับ
ถ้าเอ่ยชื่อ ShinKiWa รุ่น HV89 อะไรแต่อะไรเงี้ย ทุกคนก็ยอมรับนะ
สมมติว่าเราแบบว่า มีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับผม
ส่งเข้ามาซ่อมได้ครับมีปัญหาดูแลให้ เราดูเว้ยว่ากี่ปีอ่ะ
ปี56นี่64นะ
ตัวเนี้ยอย่างน้อยๆเนี่ย น่าจะมี6-7 ปีนะ
ครับ โอ้ทั้ง6-7 ปีนี้คือเราเอาไปรับงานนะ
ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ เราดูไอ้นี่เลยเนี่ย
ซีเรียล
serial เนี่ยตั้งแต่ AE อ่ะ ตัวนี้มันเป็นอะไรนะH
ครับ
อะไร HI เหรอ
HI คือ เป็นตัวแรกๆเลยได้แบบป่ะ
ฮะตัวแรกๆเลยพัฒนาเรื่อยมาอะไรแต่อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ลูกค้า ก็ใช้งานจริงๆกันนะ
ครับใช้ดูสภาพใช้จนคุ้มอ่ะ
เขาก็ใช้งาน
ที่ป่าปกติแล้วก็เครื่องเสียงคือถ้าเกิดรับงานแบบดีๆนะ สมัยแบบงานแบบเยอะๆนะ ปีเดียวก็ได้คืนทุนแล้วนะป่านะ
เดี๋ยวนี้เยอะของเยอะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่เขา
เก่าแก่
โอเคที่เขาใช้
ก็ยังไงก็
ก็อย่างที่บอกนะฮะ
ครับเจ็บแต่จบ
ถ้า เรายอมเจ็บมันก็จบ ไม่ต้องวัดดวง
ไม่ต้อง มันจะดีไหม เดี๋ยว
ไม่ต้องวัดดวงฮะ
โดนเพื่อนล้ออีก ก็โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผมอิสไลมีก็พามาดูมาชมกันเครื่องเสียงดีๆชั้นนำที่
เนี่ย คิดดูเลย
อยากจะ ให้ดูให้ชมกัน
ถ้าบวชพระนี่ ได้เป็นเจ้าวาดแล้วนะเนี่ย
<laughs> ถ้าบวชพระได้เป็นเจ้าวาดนะครับผมโอเค
เรื่องก้าวนาน
นานมากครับผมก็ฝากติดตามนะครับผม
มาก ถ้า ครับ
วันนี้ขอบคุณป๋ามากเลยขอบคุณครับป๋าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าบวชพระนี่ได้เป็นสมภารแล้วได้เป็นเจ้าวาดแล้ว
สายมันเยอะเนาะ
สาร
วันนั้นผมลองไปต่อนะผมงงแทบตายเลย ต่อยังไงเนี่ยเขาให้ผมไปต่อ2.2 คูณ 2
EA 1800ก็ มันก็ออกมาสะอาดสะอาดชัดเจนนะ ลองฟังดูดิ
ต้องลองฟังดู มันเล็กกว่ามันแค่ U เดียวอ่ะอันนี้มัน2
ใช่
U อ่ะ ตัว power ของเรามันก็เป็น power ตัวใหม่ด้วย
เป็นตัวใหม่ฮะเป็นDA 1800
มาหาป๋าได้
ได้ครับได้
ป๋าเคลียร์ให้หมดเลยนะครับผมตามคำขอนะครับทำตามคำขอนะครับมา
ครับ
Markwell นะครับมารีวิว ShiNKiWa นะครับ DSP 6100นะครับ 6,100 วัตต์นะครับกับลำโพง Markwell EF 2108นะครับผม8นิ้วนะ
ความรักเจ้าขา ข้าสงสัยในอุรา ลุกขึ้นยืน
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผมอิสไลมีก็พามาดูมาชมกันเครื่องเสียงดีๆชั้นนำที่
ลอง คิดดูเลย
อยากจะ ให้ดูให้ชมกัน
ถ้าบวชพระนี่ ได้เป็นเจ้าวาดแล้วนะเนี่ย
<laughs> ถ้าบวชพระได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับผมโอเค
เรื่องก้าวนาน
นานมากครับผมก็ฝากติดตามนะครับผม
นานมาก ถ้า ครับ
วันนี้ขอบคุณป๋ามากเลยขอบคุณครับป๋าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าบวชพระนี่ได้เป็นสมภารแล้วได้เป็นเจ้าวาดแล้ว